Nanami Kawakami เธอนั้นรับบทเป็นสาวต่างจังหวัดที่เพื่อนสมัยเรียนจัดงานแต่งคราวนี้ก็มีการ reunion กันเกิดขึ้น เธอจึงได้มีโอกาสเจอกับเพื่อนชายสมัยเรียนที่แต่งงานไปแล้วร่วมงานนี้ด้วย แต่เขานั้นไม่ได้พกเมียมา ความสัมพันธ์ที่พวกเขาทั้งสองเคยก่อเอาไว้มันกำลังจะเริ่มต้น สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกครั้งกับนายมิสเตอร์ทีคนดีคนเดิม วันนี้แอดมีหนังดีๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วครับ แล้วหนังเรื่องนี้ก็มีชื่อว่าโอกาสคลิกขอกิ๊ก3วัน
พบสิ่งดีๆได้ในแอดออสล็อต8
ก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปแอดขอคนละ1ไลค์1 Subscribe และฝากพูดคุยเกี่ยวกับหนังไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปไม่รอช้าไปชมกับแอดได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะเจอกับพระเอกที่นอนอยู่กับภรรยาของเขาครับ เขาสองคนได้แต่งงานกันแล้ว และแล้วเขาก็ได้ตื่นขึ้น เนื่องจากมีเสียงโทรศัพท์ เนื้อความนั้นบอกว่า ตอนนี้เพื่อนของเขาที่ชื่อยุยกำลังจะแต่งงานกับไทจิ พวกเรากำลังรวมตัว reunion กันที่บ้านของยุย งานนี้ต้องสนุกแน่ๆ แล้วหลังจากนั้นปลายสายก็ได้วางสายไปครับ เมียของพระเอกก็ได้ตื่นขึ้น และเราก็จะให้เห็นภาพ flashback ต่างๆ ที่พระเอกได้ถ่ายเก็บเอาไว้กับแฟนเก่าของเขา ใช่แล้วครับ ปลายสายนั้นก็คือแฟนเก่าของเขาที่มีชื่อว่านานามิจัง ต่อมาพระเอกของเราก็กำลังจัดเสื้อผ้าเพื่อจะกลับต่างจังหวัด แต่ทว่าภรรยาของเขานั้นถามจู้จี้จุกจิก
ねえ。
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณไปกับใครคุณจะกลับเมื่อไหร่ดูเหมือนว่าคู่นี้จะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่นะครับ
電車でさ、2 時間くらいなんでしょ。え、日帰りでよくない？
พระเอกบอกได้เพียงว่าผมกำลังกลับนาโกย่า
式の前日に
และแล้ววันที่เดินทางของพระเอกก็มาถึง
同窓会みたいのやるらしいから。
เขาได้ยืนรอใครบางคนอยู่ที่ริมถนน และแล้วก็ได้มีรถคันหนึ่งมาจอดเทียบข้างเขา คำทักทายแรกที่ได้ยินนั่นก็คือไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เป็นยังไงบ้าง ใช่เลยครับ น้องนานามิที่เป็นนางเอกของเรื่องนี้ได้ปรากฏตัวขึ้น เขาสองคน
意外とレンタカーしてんのよ。
ดูไม่เคอะเขินกันเนื่องจากความสัมพันธ์ในวัยเยาว์ของเขา
そう、だから慣れてる
มันทำให้พวกเขาทั้งสองดูสนิทสนมกันมากขึ้นภายในรถก็มีการพูดคุย
俺昔から運転うまかったじゃん、私。
สอบถามสารทุกข์สุขดิบหลังจากที่พวกเขานั้นไม่ได้เจอกันมานานนานามิจังบอกว่า
そうだよ、なんかさ、海行ったの覚えてない？
วันนี้ฉันเช่ารถมาเพื่อจะรับนายไปทะเลเลยนะก่อนที่จะมีงานแต่งในวันพรุ่งนี้เราไปพักผ่อนหย่อนใจกันก่อนทางด้านพระเอกก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใดนะครับ
だよ、それでなんか、誰が出したか覚えてないけど、誰が車借りたかも覚えてないけど、
ต่างคนต่างรู้ว่าเรื่องอดีตของเราทั้งคู่นั้นมันก็ผ่านมาแล้ว
帰り、みんなが超絶眠いとか言うから私が運転したんだよ。
มันไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังกันอีก
てか、
ตอนนี้เรากลายเป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันที่สุด
あんたユイと喧嘩して
แล้วฉากก็จะตัดให้เห็นว่าพระเอกที่ไปเที่ยวกับนานามิจังได้พยายามถ่ายอิริยาบถของนางเอกไว้ตลอด เหมือนกับว่าเขามีนิสัยชอบถ่ายวิดีโอเก็บไว้ ไม่ว่าเธอจะกินหรือว่าพูดคุยอะไรอะไรน่ารัก พระเอกมันบันทึกไว้หมดเลยครับ และเราก็จะได้เห็นฉากกุกกิ๊กน่ารักที่พวกเขาทั้งสองคนได้สร้างขึ้น และด้วยบรรยากาศมันพาไปริมทะเลที่สวยงาม กับชายหาดที่แวววับนางเอกที่คิดถึงพระเอกมานานแสนนาน เธอนั้นได้ผลักเขาไปชนกับต้นสนที่อยู่ริมชายหาด เธอเปิดฉากจูบพระเอกอย่างที่เขาไม่ทันตั้งตัว ก็อย่างว่าแหละครับ คนเราเจอรักเก่าเปิดก่อน ใครเล่าจะทนไหว และแล้วเขาทั้งคู่ก็ได้ขับรถไปยันที่พักที่นางเอกได้จองไว้ให้ แต่ทว่า นางเอกไม่ใช่มาส่งแค่อย่างเดียวนะครับเธอนั้นพร้อมที่จะพีกายเพื่อรักเก่าที่เธอไม่เคยลืมเลือนและฉากรักอันสุดแสนจะเล่าร้อนมันก็ได้เกิดขึ้นหนังก็ได้กินเวลาของแอดไปยาวๆเลยครับฉากนี้ต่อมาเวลาก็ล่วงเลยมาถึงดึกดื่นนะครับพระเอกกับนานามิจังก็ได้ไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เพื่อนๆเขาได้จองโต๊ะเอาไว้ให้เมื่อเพื่อนไม่ได้เจอกันมานานก็ทักทายกันอย่างสนุกสนานกินดื่มกันอย่างไม่มีใครยอมใครช่างเป็นเวลาที่มีความสุขซะเหลือเกินและงานเลี้ยงก็ไม่วันเลิกลาครับหลังจากที่พวกเขาอิ่มหนำสำราญกันแล้วณเวลา 5 ทุ่มครึ่งพระเอกก็ได้นอนอยู่ที่เตียงนุ่มๆในโรงแรมที่เขาได้จองเอาไว้แต่มีเสียงเคาะประตูเกิดขึ้นพระเอกดูเหมือนไม่ตกใจอะไรเนื่องจากเขารู้เลยว่าการเคาะประตูแบบนี้มันก็คือนานามิจังเธอเข้ามาด้วยความมึนเมาก็อย่างว่าเลยครับพอมันเมาอะไรมันก็ลื่นไปหมดและหลังจากนั้นครับเพื่อนๆก็ได้เจอกับพลังรักของน้องนานามิจังที่จัดหนักจัดเต็มสายให้พระเอกและฉากนี้ก็ได้ลากยาวไปนานๆเลยครับต่อมางานแต่งก็ได้เริ่มขึ้นทุกคนก็แต่งตัวมางานแต่งด้วยชุดสูทและชุดราตรีที่โคตรสวยนานามิและพระเอกก็ได้เดินไปหาเจ้าสาวแสดงความยินดีที่เขาทั้งสองนั้นได้แต่งงานกันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเพื่อนที่เคยเรียนกันมาจะกลายมาเป็นแฟนกันได้แถมยังลงเอยกันอีกด้วยไม่เหมือนคู่เขาที่ต้องแยกจากกันและในงานก็เต็มไปด้วยความสุขกินดื่มและถ่ายรูปร่วมกันอย่างสนุกสนานแต่ในขณะที่หลวงพ่อกำลังประกาศงานแต่งงานอยู่นั้นนางเอกและพระเอกของเราก็ได้แอบไปจัดหนักจัดเต็มกันอยู่อีกห้องหนึ่งฉากนี้โคตรมันเลยนะครับเพื่อนๆไปหาตามกันได้แอนแนะนำและแล้ว3วันแห่งความสุขมันก็ใกล้จะจบลงนานามิจังได้นั่งคุยอยู่กับพระเอกในโรงแรมที่พวกเขาทั้งสองได้จองเอาไว้เธอนั้นถามว่าชีวิตคู่ของนายเป็นยังไงบ้างแล้วจะแต่งงานกับแฟนนายไหมแต่ฉันกำลังพยายามจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอยู่กับผู้ชายอีกคนทางหน้าพระเอกก็บอกได้แค่เพียงว่าผมเข้าใจครับ10 ปีแล้วอะไรอะไรมันก็ต้องก้าวต่อไปและนี่ก็คือจุดจบนางเอกพูดด้วยสายตาอันอ้างว้างและด้วยความเงียบสงัดนั้นเขาทั้งสองได้จ้องตากันแล้วแมทอำลาของเพื่อนเก่าก็ได้เริ่มขึ้นและก่อนที่หนังจะจบนานามิจังกับพระเอกก็ได้มาที่ริมทะเลกับความทรงจำดีๆที่เขาทั้งสองได้เคยสร้างกันไว้พระเอกบอกแค่เพียงว่าฉันจะกลับด้วยรถไฟนะนางเอกก็ได้แต่เพียงโบกมือบ๊ายบายพร้อมน้ำตาที่คลออยู่เต็มเบ้าและหนังก็ได้จบลงไปครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้แนวโรแมนติกดราม่านิดๆถ้าเพื่อนๆชอบดูกันเพลินๆก็ไปหาตามกันได้น้องเล่นดีจริงๆนะครับแอด confirm สำหรับวันนี้แอดขอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ